السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين อัลฮัมดุลิลละห์ก็วันนี้นะครับน่า เป็นการเรียนนะครับเรื่องราวของศาสนานะครับปกติเหมือนเดิมพอดีว่า นะครับท่านอิหมัมลีนะครับบาบอของเรานะครับท่านติดภารกิจนะครับหน้าในวันนี้ ก็เลยให้ข้อช่วยให้ผมนะครับอ่ามาช่วยนะครับสอนนะครับหน้าแทนทันที นะครับ วันนี้นะครับหน้าพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับหน้าบ้านไซโปทุกท่าน นะครับหน้าพอดีท่านอิหมัมลีนั้นท่านติดภารกิจนะครับก็เลยก็ช่วยให้ นะครับลูกบ่าวของท่านนะครับให้คุณครูอิสเนนนะครับหน้าผมก็ตอนนี้มาถึงแล้วนะครับหน้าที่จะทำการนะครับหน้า ตักเตือนนะครับหน้าพูดคุยเรื่องราวของศาสนา ให้กับบรรดาพี่น้องนะครับหน้าบ้านไซโปทุกท่านนะครับหน้า ได้ฟังกันนะครับในวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์นะครับหน้าเรานานเลยนะครับไม่ได้เจอกันวันนี้ถือว่านะครับ บอลี่นะครับท่านอิหมัมลี่ของเรานะครับหน้าบ้านไซโปท่านก็ติดภารกิจ นะครับก็เลยโทรรีบโทรมาหาผมเมื่อเช้านะครับหน้า ผมก็เลยอยู่ที่บ้านพอดีนะครับหน้าท่านก็เรียกว่าขอช่วยเข้าไปนะครับซ่อนแทนทันทีนะครับเพราะว่าท่านติดภารกิจนิดนึงวันนี้นะครับหน้าก็เลยก็เลยนะครับขอช่วยให้ผมนะครับคุยอิสเนนนะครับหน้ามาตักเตือนพี่น้องกันเช่นเคยเหมือนเดิมแล้วนะครับพี่น้องครับการเรียนศาสนานะครับเป็นสิ่งที่สำคัญกับชีวิตของเรานะครับวันนี้นะครับการเรียนศาสนานั้นนะครับเราต้อง ให้เวลานะครับให้โอกาสให้เวลากับตัวเองในการที่ศึกษานะครับวิชาความรู้ในด้านศาสนานะครับให้มากขึ้นเพื่อได้เป็นเสบียงนะครับสิ่งที่เราอยู่ในกูโบหลังจากเราตายไปแล้วเรากลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นช่วงเวลาเป็นวันที่เราไม่สามารถ นะครับแต่หวนกลับลบมาได้เลยนะครับน่าเพียงแค่วันนี้นั้นเราเรียนให้รู้สิ่งที่ซอฮาลาลนะครับฮารามนะครับหน้าบาตายอะไรก็ตามนะครับเรื่องเอานามายังเรื่องการละหมาดนะครับหน้าและเรื่องการนะครับเสียชีวิตตอนอยู่ในกูโบว่าชีวิตของเรานั้นหลังความตายนั้นอะไรจะเกิดขึ้นบ้างนั่นคือสิ่งที่จะกระตุ้นอีมานของเรานะครับน่าให้มากขึ้นเลยอัลฮัมดุลิลละห์วันนี้นะครับน่าเรามีโอกาสเรามีเวลาเรามีลมหายใจนะครับเรามีสุขภาพแข็งแรงเราขับรถได้เราเดินได้นั่นคือเนียมาตที่อัลลอฮ์ทรงให้กับเรานะครับน่าเนียมาตส่วนนี้นั้นที่อัลลอฮ์ให้มาแล้วนั้นนะครับทำปือก็ได้นะครับที่จะให้ใช้เป็นประโยชน์ในการที่นะครับให้รู้เรื่องเข้าใจเรื่องราวของศาสนาให้มากขึ้นนะครับหน้าวันนี้โอกาสของเราก็นะครับหน้ามีเวลามีโอกาสก็ขอพี่น้องนะครับได้ นะครับเชิญนะครับอ่าให้กับเวลาตัวเองในการศึกษาเราเรียนนะครับหน้าถึงท่านอิหมัมลีวันนี้ท่านก็ไม่ได้ว่างนะครับท่านไม่ว่างนะครับท่านติดภารกิจนิดนึงนะครับหน้าก็เลยถูกมาหาผมก็ช่วยให้มาผมนะครับหน้ามาตักเตือนนะครับหน้าหน้าให้กับพี่น้องนะครับหน้าสักนิดนึงนะครับหน้าเพราะว่า ท่านก็นะครับหน้าติดภารกิจอยู่นะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับหน้าถ้าเราทุกคนได้ยินเสียงกันแล้วนะครับหน้าช่วยบอกกันต่อนะครับหน้า ผู้ที่มาเรียนประจำหรือว่าคนที่ไม่เคยมาเรียนเลยนะครับหน้ามาสัมผัสดูนะครับการเรียนศาสนานะครับหน้ามันลักษณะนะครับเป็นในบางที่ทำให้เราจะได้เข้าใจนะครับให้ความสุขกับเรานะครับวันที่เราไม่มีผู้ที่อยู่ใกล้ชิดกับเราวันแห่งการที่เราทุกข์ห่อนะครับวันแห่งการที่เพิ่นห้ามวันแห่งการที่เพิ่นใส่ลงไปในหลุมวันแห่งการที่เอาดินกบนะครับหน้าแล้วก็ให้จูบดินว่านั้นสิ่งที่ว่าท่านจากไปในวันนี้นั้นไม่มีใครอยู่ใกล้ท่านแล้วนะครับ นั่นก็ได้ว่าเสบียงอันดีที่สุดสำหรับเราที่จะเอาโอกาสให้ดีงามนะครับน่าให้เวลานะครับการศึกษาและเรียนให้มากับเราที่สุดนะครับน่าเรามีโอกาสนะครับสัปดาห์ละครั้งท่านอิหมัมนี้สอนอยู่ประจำนะครับหน้าทุกวันพุธนะครับหน้าประมาณตีสิบเอ็ดนะครับหน้าเผื่ออะไรอ่ะเผื่อที่จะให้ได้เข้าใจ นะครับว่าการทำอามันอิบาดัตของเรา ทุกชิ้น อิบาดัตของเราทุกกรณีทุกการกระทำนั้น นะครับทำไปแล้วนั้นนะครับอ่าให้มันซอทำเพื่อให้อัลลอฮฺตะอาลาตอบรับนะครับหน้าก็คือเรื่องกรรมที่เราเรียนนี่แหละแต่ศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถ้าจะช่างสั่งชายอยู่ประจำว่า ทุกเจ้าตรงเรียนนะครับตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงลุ่มฟังศพตั้งแต่อยู่ในเปจนถึงเรื่องฟังศพ ตั้งแต่ช่วงเวลาโอกาสของเราตั้งแต่เกิดมานะ อายุในช่วงเวลาก่อนที่เราจะลงลุ่มฟังศพตอนที่ก่อนที่เพื่อนจะห้ามมามายัง ก่อนที่เพื่อนจะห้ามไปอาบน้ำเพื่อนที่จะเพื่อนจะห้ามข้าวลงในหลุม อันนั้นไงช่วงเวลาตรงนั้นนั่นคือโอกาสต้องเต็มที่เรื่องราวของศาสนา นะครับให้กับตัวเราพี่น้องครับหน้าโอกาสอันดีงามนะครับ <coughs> ในหมู่บ้านของเราไซโปนะครับหน้าแห่งนี้ นะครับหน้าซึ่งมีตุคู่มีครูบาอาจารย์มีคุณอาลิมอุลามะ นะครับอยู่ในตัวแล้ว มีเพชรมีทองนะครับหน้าเขาเรียกอะไรอ่ะอยู่ในบ้านของเราแล้วนะครับโอกาสอันดีงามที่สุดของเราท่านอิหมัมนี่ท่านก็ใส่อยู่ประจำนะครับท่านก็พยายามพูดคุยอยู่ประจำพอวันศุกร์ปั๊บท่านก็สอนสามีเราแล้วนะครับหน้าพอวันพุธปั๊บท่านก็สอนภรรยานะครับหน้าให้กับพี่น้องเรานั่นบ่งบอกว่าการที่เรียนศาสนาไม่มีจุดจบ นะครับหน้าไม่มีการสิ้นสุดนะครับหน้าไม่เหมือนการเรียนนะครับด้านสามัญ บางคนเด็กจบมสามก็ไม่เรียนแล้วบางคนจบมหกก็ไม่เรียนแล้วบางคนจบปริญญาตรีก็ไม่เรียนแล้วอันนั้นเขาเรียกอะไรอะดุนยาแต่สำหรับด้านอาคิเราะห์นั้น มันไม่ใช่ลักษณะแบบนั้น นะครับน่าเราเรียนนะครับรู้เรื่องของการละหมาด ตักบีเป็นอ่านฟาติฮะเป็นแต่ว่าไม่รู้ชาไม่ชาอันนั้นก็ต้องเรียนต่อเลย นะครับน่าเรารู้ว่ารอโกพันนั้นอ่านพันนั้นสุญูดพันนั้น ละหมาดโซฮ์กี่รอกาตอาซากี่รอกาตเรารู้ไปได้ด้านนั้นแล้วพี่น้องกันมันไม่ใช่เท่านั้น นะครับแต่ต้องรู้เรื่องราวการที่มายังนั้น นะครับน่าเราที่เอานับเอาพักกงปิดหน้าผากเลยเราสุญูดถามว่าการละหมาดของเรานั้นภายนอกมนุษย์มองแต่อัลลอฮฺตะอาลานะครับไม่รับ เพราะอะไรอ่ะ มันไม่ซ้อน่านั่นแหละต้องเรียนไง นะครับน่าต้องเรียนตั้งแต่เกิดจนกระทั่งถึงเรื่องฟังซอบที่ท่านรอซูลบอก ทำไมอ่ะเพราะว่านะครับทุกกิริยาการกระทำ เราเคลื่อนไหวเราเกาถึงสามครั้งเวลามายังมายังเสีย นะครับแต่เราแลกการกระทำภายนอกว่าเออมันปกติเหมือนเดิมแท้จริงนั้น นะครับหน้าในด้านกีตาบในด้านการสอนศาสนาเราก็รู้เลยว่าการที่ทำให้ละหมาดเสียมันอย่างไร เราเอานำมายังเสร็จแล้วนะครับพอหลังจากนั้นเราต้องรู้แล้วว่าสิ่งที่ทำให้เสียนำมายังอะไรกี่อย่าง เรารู้มาเลยพอรู้มาเลยปั๊บเราเราไม่เรียนเลยไม่ใส่เลยมันรู้แค่นั้นไม่ใช่ครับ มันมีข้อบกพร่องนะครับสิ่งที่จะต้องรู้มากกว่านั้นเลย นั่นผมบอกว่าการเรียนศาสนานั้นสำคัญกับชีวิตของเรา นะครับน่าในเมื่อด้านด้านการละหมาดอิบาดะห์เสร็จไปแล้วไปแดงแลกการด้านการค้าขายการค้าขายทำธุรกิจทำพื้นที่ นะครับที่จะให้ได้ต่างมาอย่างฮาลาลทุกหลักศาสนา นะครับหน้าเอามาแล้วนั้นนะครับหน้าต้องให้ได้ต่างที่ไม่ใช่ว่าได้มาจากเงินที่นะครับหน้าผิดหลักศาสนาทุกกฎหมายนะครับแต่ผิดหลักศาสนาก็ไม่ได้กันหานั่นแหละการเรียนศาสนานะต้องควบคุมหมดทุกสิ่งทุกอย่าง พอชีวิตดุนยานี้เราก็รู้แล้วมันเป็นกับดัก มันเป็นกับดักของพวกเราอย่างมากมายที่เรามองไม่เห็นข้างหน้า นะครับหน้าแต่ถ้าเราไม่เอาศาสนามาประกอบ เราไม่เรียนศาสนาพี่น้องครับกับดักที่เราอยู่กับดุนยา นะครับหน้าวันนี้เราไม่เห็นเราไม่รู้ว่าโทษมันออกมาเป็นไหนหาถึงนั้นแหละเอาการเรียนศาสนามาครอบคลุมนะครับแล้วก็เอามานะครับที่จะนำทางชีวิตของเราให้เจริญ นะครับให้เดินไปในทางที่สวยงามที่สุดนะครับหากถึงนั้นและโอกาสการเรียนศาสนาของเรานั้นต้องให้เวลาถ้าเราไม่ให้เวลากับมันนั้นนะครับเราไปให้เวลาตอนที่นะครับหน้าเราอยู่ในกูโบและเพื่อนมานั่งอ่านตันกีนคือมาซ้อนตันกีนหลังจากก็ฟังเสร็จแล้วนะตอนนั้นนั้นมันซ้ายเสร็จแล้วนะครับมันหมดโอกาสแล้ว วันนี้วิญญาณอยู่ในร่างเรามีลมหายใจ เรานั่งคิดออกเลยปรับตัวได้แก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างที่อิสติฟาดที่ชดใช้มายังจากสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเราผิดพลาดเลยตามเบอร์ที่ยังมีโอกาส นะครับยังทันเลยนะครับหน้าไม่ใช่เป็นนึกคิดตอนที่เขาฟังกบดินหมดแล้ว นะครับหน้าที่ข้อเวลาสักสองนาทีหรอก <coughs> มันว่าโอกาสเลยครับพี่น้องครับวันนี้นะครับหน้าให้โอกาสกับตัวเองในการเราเรียนให้มากที่สุดหน้าก็ด้วยเวลานะครับวันนี้พี่น้องคนไหนที่มีเวลานะครับมีโอกาสก็พยายามนะครับหน้ามาศึกษากันนะอินชาอัลลอฮ์ณเวลาตอนนี้นั้นนะครับเป็นเวลาที่เราจะได้เรียนรู้กันทุกวันพุธนะครับหน้าทุกวันพุธอาทิตย์ละครั้ง นะครับนั่นคือเติมเติมความรู้ให้กับเรามากที่สุดก็วันนี้นะครับท่านอิหม่ามลีท่านก็ไม่ว่างผมก็เลยมาแทนนะครับหน้าหน้าให้กับพี่น้องนะครับหน้าท่านก็เลยให้ข้อช่วยมาครูอิสเนนมาช่วยสอนนะครับหน้าตักเตือนพี่น้องที่ท่านติดภารกิจนะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอาทิตย์หน้านะครับก็ท่านก็กลับมาเหมือนนะครับมาพบท่านพี่น้องเหมือนเดิมมาแล้วนะครับหน้าเรานะครับท่านจะนะครับไม่มีเวลาสอนท่านก็พยายาม ให้ได้นะครับให้ได้เรียนห้าคนมาสอนให้ได้เผื่อเราจะมีค่าตอนนั่นคือสิ่งที่บารักาศนะก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ครับโอกาสของผมก็จะพยายามนะครับหน้าเติมเต็มนะครับเรื่องราวของศาสนานะครับจากความรู้ที่มีเล็กๆน้อยๆนะครับไม่มากนะครับหน้าเพื่อที่จะให้เราได้เข้าใจได้รู้กันว่าชีวิตของเรามีขาการเดินอยู่ดุนยานี้นั้นนะครับหน้าเพื่อจะห่างไกลจากกับดักและมารร้ายที่กำลังจองช่วยโอกาสที่ให้เราลงในคุ้มนรกหลากเราให้ลงพิษให้อยู่ลงกับดุนยามากแรงนะครับหน้าวันนี้ก็เราโอกาสดีๆก็เชิญกับหน้า หน้าข้อพี่น้องทุกคนนะครับหน้าได้ ประสบความสำเร็จในขออัลเลาะห์ตะอาลาทรงใส่ฮิดายัต ทรงเมตตาให้เราทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเป็นบ่าวที่ดีของอัลเลาะห์โปรดอัลเลาะห์ตะอาลาทรงใส่ฮิดายะห์ให้เราทุกคนนะครับได้เข้าใจเรื่องราวของศาสนาและให้ความสำคัญกับศาสนาด้วยนะครับหน้าอย่างมากที่สุดและให้เราทุกคนได้รักษาละหมาดห้าเวลาจนกระทั่งวิญญาณออกจากร่างกายอามีนยารอบบัลอาลามีนวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์